เดี๋ยวมาดูฮะว่าสาย power มันแตก เป็นแบบไหนอันตรายทำให้ไฟลุกไฟไหม้ได้ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูนะครับและหักพวงมาลัยดูคอยดูนะฮะ ว่ามันออกจากจุดนี้นะฮะออกจากจุดนี้ไป ด โอ้โหเห็นไหมฮะ นี่ครับคือการเตือนภัยเวลาที่ท่านขับรถแล้ว รถของท่านมีความหนืดของพวงมาลัยอันตรายนะฮะถ้าน้ำมัน power แห้งเป็น power หนักเหมือนกับสิบล้อเลยครับเพราะว่าถ้าเวลาที่ท่านลงสะพานและเข้าโค้งแล้วหักพวงมาลัยไม่เข้าโอ้โหนี่แหละครับ อันตรายอยู่ที่ท่านทำบุญมาเลยครับเพราะว่ามันไม่เข้าโค้งอาจจะล่วงข้างทางไปได้นะครับรถใครถ้าใช้ระบบ power แล้วพวงมาลัย เริ่มที่มีเสียงดังอืดอาดอืดอาดหรือพวงมาลัยหนักขึ้นต้องรีบเปิดฝากระโปรงดูเลยครับไม่งั้นรถของท่านอาจจะตกข้างทางอันตรายถึงชีวิต ได้ครับ